เจก็เล่าให้ฟังว่าไอการเจ็บครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นการเจ็บขาหนีบโย
อืมอืมครับ
ซึ่ง มันเป็นจุดเดิมจากที่เคยเจ็บอยู่แล้วนะครับคือเจ็บทีนึงเนี่ยก็พักไป2เดือน2เดือนแล้วลงเล่นได้ประมาณ3นัดในสโมสรจะเป็นที่รู้กันเลยว่าถ้าเจเล่นได้3นัดแล้วเลยจากนั้นไปเราไม่เจ็บเนี่ยถือว่าโชคดีมากมันจะเจ็บนัดที่3ขึ้นไปทุกครั้งเลยนะครับ
อืมอืมครับ
คือเจเนี่ยเจ็บต่อเนื่องมาในรอบ2ปีเนี่ยประมาณเป็น10ครั้งละนะครับ เจ็บทั้งกล้ามเนื้อน่องนะครับแล้วก็แฮมสตริงแล้วก็ขาหนีบนะครับอย่างละ
อืม
3-4 ครั้งนะครับแต่การเจ็บของเจทุกครั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเจ็บแบบต้องผ่าโยนะครับเป็นการเจ็บแบบต้องพักแล้วก็ให้กล้ามเนื้อฟื้นฟูตัวเองนะครับ
อืม
ทีนี้ ล่าสุดเนี่ยพอมันเจ็บบ่อยๆแบบนี้เจก็พยายามหาวิธีในการที่จะดูแลตัวเองคือคนเราเนี่ยมันรับไม่ได้หรอกว่าจะยอมให้เจ็บแบบนี้หรือว่าจะต้องเลิกเล่นก่อนเวลาอันสมควรทั้งที่ไออาการบาดเจ็บเหล่านี้มันไม่ได้มีเหตุผลนะโยมันไม่ได้มีที่มาที่ไปคือถ้าเจ็บจากการโดนเตะเนี่ยมันโอเคถูกไหมครับมันรู้ว่าโดนเตะแล้วเจ็บนะครับแต่อันเนี้ย
ครับ อืม
มันเจ็บจากข้างในนะครับคือในตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่แข็งแรงหรือมันเกิดปัญหาอะไรมันไม่มีใครรู้ไงนะครับตรวจยังไงก็ไม่เจอหรอกแต่ว่ารู้ว่ามันเจ็บนะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยมันเกิดจากตอนที่เขาวอร์มกำลังจะลงมีชื่อลงเป็น line up 11 คนแรกอยู่แล้วนะครับแต่จังหวะวอร์มแล้วจังหวะสุดท้ายเนี่ยนะครับมันมีสถานีหนึ่งที่ต้องง้างยิงประตูนะครับก็ปรากฏว่า
อืม
มันเจ็บปื๊ดขึ้นมาแล้วก็รู้เลยว่าเล่นไม่ได้ละร้องไห้เลยนะครั้งล่าสุดเนี่ยเพราะมันซ้ำมันซากบ่อยเหลือเกินนะครับจนกระทั่งได้มานั่งคิดนะครับมานั่งคิดแล้วก็ไตร่ตรองนะครับ สุดท้ายก็มีความเห็นร่วมกับทิวาพลซึ่งเป็นล่ามก็เหมือนเป็นแบบ ที่ปรึกษาส่วนตัวนะว่า เราเปลี่ยนเทรนเนอร์กันเถอะนะฮะเล่าให้ฟังก่อนว่าในโครงสร้างของคอนซาโดเล่ซัปโปโรเนี่ย มันจะมีหมอใหญ่เจ๊เล่าให้ฟังมีหมอใหญ่1คนโยเป็นคนที่
อืม
ดูแลเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาและก็กายภาพของผู้เล่นนะครับแล้วก็จะมีทีมสตาฟที่เป็นนักกายภาพบำบัดหรือหมอนวดเนี่ยทั้งหมด4คนนะครับหมอนวดไม่ใช่เป็นแค่นวดอย่างเดียวนะโยก็จะเป็นนักกายภาพบำบัดที่ สร้างกล้ามเนื้อฟื้นฟูกล้ามเนื้อวอร์มกับนักฟุตบอลด้วยจะมี4คนนะครับ
อ่า อ่าฮะ
นักเตะต่าง ใหญ่เนี่ยนะครับก็จะมีนักกายภาพบำบัดชาวบราซิลดูแลอยู่นะครับแต่ของเจเนี่ยเป็นนักกายภาพบำบัดชาวญี่ปุ่นซึ่งเจบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนนี้ก็เก่งมากนะแล้วก็ เจเองก็สนิทกับเขามากนะครับสนิทจนกระทั่งเป็นความเกรงใจว่าไม่อยากเปลี่ยนเขานะโยไม่อยากเปลี่ยนไป
อืม
รักษาอีกคนหนึ่งนะครับหรือว่าไปให้อีกคนหนึ่งดูแลกล้ามเนื้อนะฮะแต่ว่าพวกเจโบทอยพวกอะไรเนี่ยก็จะบอกเขาเสมอว่า อ่ะ เจเองอ่ะควรจะมาให้ไอ้คนไอ้นักกายภาพบราซิลเนี่ยเป็นคนดูแลดีกว่าอะไรเงี้ยนะเพราะว่า
อืม
มัน train หนักกว่านะครับ เจก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอาอ่ะคนนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ
อืม
คือนักกายภาพญี่ปุ่นที่เคยดูแลเจมันจะดูแลประจำโยนึกออกว่าในทีมเนี่ยสมมติว่ารับผิดชอบคนละ10คนสมมติว่ามี40คนหรืออะไรเงี้ยนะหรือว่าคนละ
ครับอืม
7คนอะไรประมาณเนี้ยนะครับนักกายภาพญี่ปุ่นเนี่ย
ออกแบบโปรแกรมฝึกซ้อมออกแบบโปรแกรมของฟิตเนสออกแบบเฉพาะคนเฉพาะกลุ่มพี่ปูอืม
ตัว อ่า ใช่ อ่าเสร็จแล้วนักกายภาพญี่ปุ่นคนนี้เจก็บอกว่าสิ่งที่เขาเน้นที่สุดก็คือเน้นคอกับระบบการหายใจกล้ามเนื้อคออะไรมั้งใช่ป่ะซึ่งเจบอกว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ว่า
อืม
ซ้อมเบา อ่า train เบา
อืม
train เบานะ
ครับ
ซึ่ง train เบาเนี่ย ในความรู้สึกของคนมันก็รู้สึกว่าก็โอเคนะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ป่ะดูแลดี train เบาอะไรเงี้ย
อ่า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 
ขณะที่เห็นเพื่อนๆเนี่ยที่
ครับ
train กับนักกายภาพบราซิลเนี่ย train หนักมากนะครับแต่การ train หนักมากเนี่ยมันมีผลโยมันก็ทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นไงถูกป่ะในการ
อืมอืม
train เนี่ย
อืมอืม
เจบอกว่ารู้เลยว่าไอ้การเวลา train หนักปั๊บเนี่ยมันจะระบมนะ train ไปสัก2 วันเนี่ยนะครับแล้วจะระบมอีก2วันแต่หลังจากที่อีก2 วันเนี่ยพอซ้ำเนี่ยมันจะทำให้แข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้นในระยะยาวๆนะโยใช่ป่ะ
อืมอืม ครับ อืมอืมครับ
เอาล่ะ นะฮะ ซึ่งเจก็บอกว่าเขาก็เชื่อแล้วก็ใช้นักกายภาพคนญี่ปุ่นคนนี้มาโดยตลอดซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเจก็ยืนยันว่าเขาก็ดีนะทุกอย่างมันดีแต่บังเอิญว่าไอ้การเจ็บซ้ำซากเนี่ยแล้วมันหาที่พึ่งไม่ได้ไงโยถูกป่ะ
อืมอืม
เจก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่า
อืมอืม ก็อืม
การเปลี่ยนเทรนเนอร์เนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่าหรือมันจะเป็นส่วนเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
อ่าอ่า
แต่อย่างน้อยเนี่ยเขาได้เปลี่ยนเพื่อตัวเขาเอง
ครับ อืม
มันเป็นร่างกายของเขาที่เขาไม่ถ้าทำเหมือนเดิมอยู่แบบเดิมผลมันก็จะออกมาแบบเดิมโยนั่นก็คือเดี๋ยวเจ็บอีกแล้วเดี๋ยวเจ็บอีกแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนโยแล้วก็ไปคุยกับหมอใหญ่ของซัปโปโรบอกว่าผมขอเปลี่ยนเทรนเนอร์นะฮะเป็นชาวบราซิลคนนี้แหละนะฮะ
อืม อืม
ก็คุยกันอยู่นานกว่าเขาจะยอมนะโยนะครับเขายอมโอเคอ่ะโย ก็ไป train กับให้นักกายภาพชาวบราซิลคนเนี้ยมา train ซึ่งใครๆก็อยาก train ให้กับเจชนาธิปโยในซัปโปโรนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจเพราะว่าเขาแน่นอนว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์พี่ปู
ดูแลเจ อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยพี่ปูอย่างที่พี่ปูบอกเนี่ย
อืม
ทำไม ชาวญี่ปุ่น train เจฝรั่ง
อืม
train บราซิล
อืม
แล้วการ train เนี่ยทำไมเจเจ็บ
อ่า อืม
ทำไมนักเตะญี่ปุ่นไม่เจ็บบางทีเจก็ต้องคิดแล้วอีกมุมหนึ่ง
อืม อืม อืม
กล้ามเนื้อของเจกล้ามเนื้อของนักเตะญี่ปุ่นกล้ามเนื้อของนักเตะอย่างเจโปรทอยนักเตะต่างชาติมันต่างกันพี่ปูด้วยสรีระด้วยอะไรหลายๆอย่างอย่างที่บอกว่า
อืม อืมอืม อืม
มัน train มากันคนละอย่างตั้งแต่เด็กๆพี่ปู
อืม อืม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 เอาล่ะอ่ะพอเริ่มไป
อืม
train กับ นักกายภาพบราซิลซึ่งเจก็ไปอธิบายให้กายภาพญี่ปุ่นที่เคยดูเขาอยู่นะอธิบายให้เขาเข้าใจนะว่าเฮ้ยขอโทษจริงๆนะไม่มีอะไรแต่ว่าอยากจะลองเปลี่ยนดูบ้างอะไรดูบ้างนะครับเพราะว่ามันคือก็เป็นเขาก็ให้โอกาสในการที่จะ
ครับ อืม ใช่ อืม
train มาโดยตลอดแล้วอะแล้วมันเจอปัญหา แบบนี้ซ้ำซากนะครับเพราะว่าอาหารเขาก็กินตามโภชนาการละช่วงหลังเจก็กินปลาอะไรอย่างนี้นะ
<chuckles> ครับ
กาแฟไปกินของหวานก็เลิกกินอะไรทำนองเนี้ยมันก็ทำทุกอย่างละ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงอยู่ที่เรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนะครับปรากฏว่า train ได้9วันโย <laughs> เจเล่าให้ฟังนะเป็นยังไงบ้างรู้ป่ะ
อืม
บอกว่า ผ่านไป3วันแรก ระบมไป2 วัน
ครับ
<laughs> ซ้อมไม่ได้
อืม
คือเอาหนักเลยอ่ะเอาหนักเลยแต่เจก็ทำใจนะแล้วบอกว่าไม่เป็นไรหนักได้เพราะว่า
อ่า อืม
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาปรารถนาอย่างยิ่งก็คือเขาอยากจะเล่นฟุตบอลต่อไปอีกอย่างน้อย 6-7 ปีโย นะครับ
6-7
แม้วันนี้เนี่ย
ปีก็33 34เนาะ
3 4เดือนหน้าเจจะอายุ26เต็มนะ
อ่าอ่า
เจก็บอกว่าไม่เป็นไรพยายามอดทนทุกอย่างหนักก็ยอมนะครับเพื่อให้มันกล้ามเนื้อมวลกล้ามอะไรต่างๆนานาเนี่ยร่างกายมันดีที่สุดนะเพื่อที่จะเขาบอกว่าเขาร้องไห้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งกับการที่
อืมอืม
ซ้อมสมบูรณ์ดีแต่มาเจ็บตอนวอร์มเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันทุกข์ทรมานใจเหลือเกินนะครับ
อืม
พอ train ไป3วันระบม2วันนะครับ
อืมอืม
เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับเขาก็ให้พี่นะเขาบอกว่าอ่ะโอเคที่วาพลเป็นคนตัวใหญ่นะแต่อาจจะไม่ใช่นักกีฬานะครับ
อืม
ลองมาทำแบบเขาดูหน่อยซิว่าทำได้ไหมนะครับ นั่นก็คือมันมีอยู
อืม่
ท่าหนึ่งโยให้นอนแล้วก็ยกขาขึ้นโดยที่
ครับ
มีลูกตุ้มอ่ะมีน้ำหนักถ่วงอยู่20 กิโล
อ่าครับ อ๋อดึงอ่า
ที่ยกไม่ขึ้น ที่ยกไม่ขึ้น
อืมอืม
แต่เจต้องทำอ่ะโยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้ทำอย่างนี้
อ่าอ่า
เทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นก็เน้นในเรื่องของคอกับระบบหายใจซึ่งมันก็ดีนะมันก็ดีในมุมหนึ่งแต่ว่ามันต้องสร้างในมุมอื่นๆด้วยนะครับ
อืมอืม
เอาละบราซิลเนี่ยหนักเลยนะครับ
ครับ
ผ่านมา9วันนะครับเขาบอกว่าโอ้โห
อืม
วันนึงเนี่ยกลับมาปั๊บเนี่ยนอนหลับเป็นตายโย คือมันหนักจริงๆหนักแบบโหดๆเลยแต่เขายอมจะหนักวันนี้เพื่ออนาคตอีก 6ปีนะครับ
<laughs> อืม อืม
อ่ะก็เดี๋ยวรอดูเขาบอกว่ามันยังบอกไม่ได้เลยนะว่าจะกลับมา
อืมอืมอืม
เล่นได้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ไม่อยากกลับมาเร็วด้วยที่ผ่านมาเนี่ยพอกำลังจะหาย ก็กลับมานะครับสโมสรก็คาดหวังแล้วก็อยากให้กลับมาให้เร็วที่สุดอะพอไหวตัวเองก็อยากเล่นบอลใช่ไหมแต่คราวนี้
ครับ ใช่
จะเอาให้สนิทเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรต้องพิสูจน์กับซัปโปโรแล้วนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ไม่แข่งกับใครเลยนะครับยุติความคิดจะแข่งกับคนอื่นจะไปอะไรขอแข่งกับตัวเองเท่านั้นเองขอแค่ไม่เจ็บนะครับเขาตอนนี้มันความคิดเจหรือว่าอะไรต่างๆโยสมบูรณ์แบบมากก็คือเป็น
<laughs> อืม อืม ครับ
คนอายุ28ที่ทัศนคติดีมาก มองทั้งฟุตบอล
อืม
มองทั้งชีวิตส่วนตัวได้อย่าง ผมว่าก็ถึงกับว่าบรรลุแล้วอะนะเข้าใจในอะไรหลายๆอย่างนะครับแม้กระทั่งเรื่องของฟุตบอลเนี่ยเขายังมองว่า ไม่ต้องแข่งขันอะไรกับใครเลยแข่งขันกับตัวเองอย่างเดียวคิดอย่างเดียวว่าขอให้ตัวเองไม่เจ็บขอให้ตัวเองสร้าง กล้ามเนื้อสร้างความแข็งแกร่งให้ได้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะตามมาเองคือ
อืม
เรื่องของเทคนิคเรื่องของความสามารถอยู่ในกระเป๋าหมดละมันเต็มไปหมดแล้วโยเหลือแค่ร่างกายสมบูรณ์เท่านั้นเองนะครับนี่คือเจนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังแล้วก็รู้สึกว่า คุยกันไปชั่วโมงกว่าจริงๆคุยเรื่องอื่นเยอะกว่านี้อีกแต่ว่ามันเล่าไม่ได้นะเอาเล่าแค่เรื่องฟุตบอลล้วนๆแล้วกันนะครับ
<laughs> อืม